สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TheHavenStar ทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่เราเล่นจบ EP สุดท้ายไปนะครับ ผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นอีกเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาทดลองเล่นตัวเกมดูนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเกมมันเข้าไม่ได้ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ผมหรือว่ามันเป็นที่ตัวเกมเองนะครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองมา ทดสอบเข้าเกมให้ดูกันนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเกม TheHavenStar ของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ มันจะมี แถบดาวน์โหลดอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ซึ่งเครื่องของผมเนี่ยนะครับเขาก็จะค้างอยู่ อย่างนี้ครับ ไม่ไปไหนต่อเลยนะครับ นั่นก็คือ เหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นเกม TheHavenStar ได้นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทดลองเปิด Rampage แล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะ เข้าเล่นได้นะครับ อินเทอร์เน็ตก็ปกติดีนะครับผม ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันดูที่ Play Store นะครับว่า ใน Play Store เนี่ยนะครับ มันมีให้อัปเดตตัวเกมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน TheHavenStar ใน Play Store แล้วนะครับ ปรากฏว่าในตัวเกมเองก็ไม่ได้มีการแจ้งอัปเดตอะไรนะครับผม ตัวเกมยังเปิดให้บริการอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารกับเกมนี้มาสักพักหนึ่งเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมีน้องๆหลายคนนะครับ สงสัยว่าเอ้ยเป็นที่ตัวเครื่องพี่หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องผมก่อนนะครับ มือถือที่ผมใช้นะครับ ชื่อว่าLenovo Legion นะครับ Duel นะครับผม ตัวนี้ก็ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 865 Plus Octa Core อยู่ที่ 3.10 GHz นะครับผม หน่วยความจำอยู่ที่ 256 GB นะครับ ส่วน RAM 12 ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Android 11 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเล่นได้ทุกเกมนะครับ อาจ จะทุกเกมเลยด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมไม่สามารถเล่น TheHavenStar ได้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวเกมหรือว่าเป็น ที่ เน็ตมือถือผมหรือเปล่า ต้องใช้ Wi-Fi เล่นหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่เคยเล่นกับผมมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่หายหน้าหายตาไปนะครับ เนื่องจากหน้าที่การงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ บวกกับตัวเกมด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็เลย ไม่ได้กลับเข้าไปเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คงต้องหาเกมอื่นเล่นกันไปก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Fab Jab Channel ด้วยนะครับผมขอโทษที่ห่างหายนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาอัพคลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่เรื่องของการสตรีมเกมนะครับ ก็คงต้องเว้นระยะไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ หลังจากนี้ไปก็คงต้องหาเกมอื่นๆมาเล่น ไปก่อนนะครับ มีเกมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะเอามา รีวิวให้ทุกคนได้ ดูได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ชาว TheHavenStar แล้วก็ชาวโมบายเกมทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมนะครับ ยังอยู่นะฮะยังไม่ได้หายไปไหน โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า รับรองมีเกมมาแน่นอนครับ สวัสดีครับ